โอ้ยต้นไม้ได้น้ำฝนยังแม่นงาม เบิ่งกำลังแตกยอดแตกหยังออกมา ไอ้ปิกมันอยู่ไสหนอ ย่านมันไปลักอัน เก็บดอกไม้ พี่อีกอยู่นี่อยู่ๆมันหายไปไสอีกแล้วปิก
จ้าอยู่พี่
อ้าวเฮ็ดอีหยังมันแม่นไปลักเฮ็ดดอกไม้พี่อีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้มายืนพี่ยังว่าพี่จมอยู่บังหันผู้เดียวพี่ว่าเอ้าต้นไม้กำลังแตกยอดออกมาคืองามแท้พี่ว่า
เอ้า เฮ้อ เอ้าพี่ซื้อมาใหม่ติต้นนี่
อัน แม่นพี่ซื้อมาใหม่มื้อนั้นเด้
ไป แนมมาอยู่ว่ามันแต่มันเป็นดอกปลอมซั่นดอกมันก็คือดอกปลอมก็คิดอยู่ใน
อ๋อ ก็ต้นจริงแล้วนะสมัยสิเอาดอกปลอมมาติด
เออ เออก็คิดอยู่ในใจอยู่ดอกว่าจั่งใดมันก็เป็นนั่นดอกจริงอะล่ะพี่คือสิบ่เอาดอกปลอมมาปลูกดอก
อ่ะ เห็นบ่
แต่ว่ามันคืออีหลีเห็นบ่มื้อวันเสาร์ว่างหั้นนี่พี่พาหลานไปเที่ยวอันพิพิธภัณฑ์ใดเนาะเสาร์นั้น
เออ
บาดนี้ดอกกล้วยไม้ขนาดอยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเนาะแบบว่าดอกกล้วยไม้มันมีแต่ใบบานมัน
อ่า อ่า
เพิ่นเอาดอกปลอมนั่นมาแซมมาแซมเฮ็ดเป็นดอกมันบ่ทันออกดอก
อ๋อไอ้ที่กล้วยไม้น่ะนะอ๋อ
แม่นที่ไปจับเบิ่งนั่นก็เลยว่าอู้มันคือจั่ง
เออแม่นน่ะนะแต่ว่า
ดอกปลอมแท้ว่าซั้น
ใบมันเป็นของจริงเด้แต่ว่าดอกเขาเอาดอกปลอมมาแซม
อืม จ้ะแม่นเอาดอกปลอมมาแซมนี่ล่ะพี่ก็ว่ามันนี่ล่ะโอ้มันบ่แม่นดอกปลอมดอกพี่น้อง
แม่นแม่นเจ้าก็นึกว่าพี่เอาดอก
มันเหี่ยวอยู่นี่มันเหี่ยวอยู่
เจ้าก็นึกว่าอันพี่เอาดอกปลอมมาแซมว่าติ
แม่นนึกว่ามันเอาดอกปลอมมาแซมมันก็คืออีหลีตั่วล่ะนี่ก็แนมเบิ่งแหน่เป็นหยังนี่
อัน บัดทีนี้ บัดทีนี้ ปีกลาเบิ่ง
อืม
ความอันพริกแพงของพี่แม่นบ่
อืม
พี่จะว่าพี่สิปลูกลงดินจังไดอันมันจังสิได้โชว์อันดอกมันน่ะนะ
อืม
พี่ก็เลยเอากระถางอันอีหยังกระถางต้นไม้น่ะเอาดินเทใส่ที่เป็นถุงนั่นล่ะ
โอ
เทขึ้นมาเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นต่อลงมาพี่ก็เลยว่าเดี๋ยวรากเขา
้ มันจั่งบ่ได้หาแนวมาตั้งยากบาดนี้ยามรากลงไปมันก็สิซ้อนซ้อนซ้อนรากลงไปโอ้
แมน เวลาลงไปเขาก็สิ ซ่อนซ่อนซ่อนลงไป ในดินเห็นบ่พี่ก็คิดเอาดัดแปลงเพราะ
โอ้ มันเป็นไม้เลื้อยแม่นบ่พี่นี่โอ้มันก็สิเลื้อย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 ไปตามหัวนี่
แมนแมนไม่เรื่อย จ้ะ อันนี้คือกันนี่นี่นี่ก็คือกันนี่พี่เฮ็ดคือกันเลย
อ้าวอีกดอกหนึ่ง อันนี้แฮ่งคือของปลอมคักบัดนี้
จ้าจ้าพี่เฮ็ดคือกัน
คือบ่เอ้า คือคักเนาะมึงเนี่ย
มันก็คือแหล้วเนาะแต่ว่ามันบ่แม่นของปลอมมันของจริงเบิดเห็นบ่เขาแตกยอดออกมาเห็นบ่นี่เขาแตกยอดออกมาเดี๋ยวเขาก็สิออกอันดอกออกอันนั้นอีกล่ะแตกออกมา
ก็นั่นแหล้ว โอ๊ยเบิ่งแหน่ล่ะก็เลยก็ว่ามันแต่ของปลอมมันก็คืออีหลีเบิ่งแหน่นั่นเห็นบ่นั่น
นะ นี่เห็นบ่
เห็นบ่เราเบิ่งเนาะเขาเจ้าเอาแบบนี้ล่ะบางเขาเจ้าก็ไปเสียบไว้เสียบไว้น่ะแหม
แม่นแม่นแม่นต้นก็ต้นจริงแม่นบ่แต่ดอก
เออ บาดนี้ใบก็คือใบปลอมเห็นบ่นี่เบิ่งติล่ะนั่น
แม่นแม่น
ใบก็คือใบปลอมบ่แม่นใบปลอมอันนี้ก็เลื้อยคือกันมันก็สิเลื้อยนี่
จ้าจ้า อืม แม่นเขาก็สิเลื่อยเดี๋ยวเขาก็สิแตกดอกออกมาเป็นพวงเป็นพวงจังซี่ล่ะ
เลื้อยมานี่ แม่นตั่วก็บ่ได้อยู่ 4-5มื้อเนาะ
อืม อ๋อที่เจ้ามาสังเกตนึกว่าอันพี่เอาดอกปลอมมาติดว่าติ
แม่นนึกว่ามาเอาดอกปลอมมาติดความหมายนั่นน่ะเพราะว่ามื้อวันเสาร์พาหลานไปเที่ยวนั่น
อืมอืม อืม
เห็นเขาเฮ็ดแบบนั้นก็เลยมาสงสัยย่างมาก็เอ้ามันคือดอกปลอมแท้ว่าซั้นเลยมาจับเบิ่ง
อืม นี่จ้ะนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องคันพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคลิปแม่นี่เนาะแม่นี่สิเป็นคนมักแต่งสวนมักต้นไม้กระปูไปทั่วแหละก็เลยเอามาปลูกประดับอันริมรั้วนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องแม่นี่ก็ดัดแปลงเอานี่จากที่ว่าธรรมดาเฮาลงดินแม่นบ่ที่นี่มันสูงแม่นบ่เฮาบ่มีดินสิถมไว้หลายเฮาก็ต่อเป็นชั้นเอาดินใส่กระถางต้นไม้ต่อเวลารากเขาออกเขาก็สิ
อืม อืม จ้ะ มันก็สิแทงรากลงไปเอ
ใช่แทงลงไปเป็นชั้นๆจังซี่นะนี่ล่ะอัน
อ เออนี่ล่ะคือไอเดียความคิดของคนรักต้นไม้มันก็สิคิดออกเองว่าเป็นแบบนี้
ไอ เดี ย แม่นคนมักต้นไม้เออแม่น
ถ้าเป็นพี่ก็คือบ่ออกดอกเพราะว่าเราบ่นี่เนี่ยเอ้าพู้น
คิดบ่ออกแม่นบ่ จ้า
อันดอกอัญชันบ่ได้แท้อยู่นี่
อันนี้ ดอกอัญชันก็อยู่นี่ที่เจ้าว่าอัน
แม่นนะพี่ว่าสิมาอันน่ะ
เอาไปหุงใส่ข้าวแม่นบ่ที่เจ้าว่าน่ะนะมันหุงใส่อีหลีติล่ะมันได้อีหลีติ
แม่นเอาไปหุงใส่ข้าว หุงได้ ก็จั่งว่าพี่เบิ่งสิอันเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งอยู่แต่ว่าคิดว่ามันสิได้อยู่ดอกเพราะว่า
อ๋อ เคยเห็นเขาหุงใส่ข้าวว่าติ
เพิ่นนั่น แม่นๆค่ะคงเห็นผู้เฒ่านั่นล่ะผู้เฒ่าเฮ็ดนั่นล่ะนี่
อ๋อ อ๋อเจ้าก็สิดัดแปลงเฮ็ดลองเบิ่งว่าติลองเฮ็ดเบิ่งกันนะซั่น
เดี๋ยวสิเอาลองหุงกัน แม่น ป๊าดดอกบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ
อืมนั่นแหละ
งามอีหลีเนาะ
แม่นเฮาก็ดัดแปลงลองเฮ็ดเบิ่งนะเห็นเขาเฮ็ดก็
อืม
อันก็สิเป็นดอกสีม่วงแม่นบ่
แม่น
โอ้ยเป็นดอกสีม่วงหุงไปแล้วเขาสิออกเป็นดอก
แม่นมันก็สิสีนี้แต่ว่ามันก็สิอ่อนกว่านี้อยู่
สีม่วงๆ จ้า
อืม
เบิ่งนะจ้าพ่อแม่พี่น้องอันน้องสาวเพิ่นเห็นอันเอื้อยปลูกต้นไม้นึกว่าต้นไม้ปลอมก็เลยมายืนเบิ่งบัดนี้เพิ่นก็มาเห็นดอกอัญชันเพิ่นก็สิหุงใส่ข้าวให้เบิ่งได้บัดนี้เนาะสิออกมาแบบใด
น่ะ <chuckles> แม่น แม่น นี่ๆๆซุมหมู่นี้มันก็สิบานนี่มื้ออื่นนี่ก็จั่งมาเก็บเพิ่มอยู่นี่
จ้า อันแม่นี่ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้กันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องฝากชื่อช่องใหม่ของแม่นี่แน่ชื่อว่าช่องบ้านเสาวนีย์198กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่นี่กับน้องสาวแน่เด้อจ้าบ๊ายบาย